ตำนานมนต์เสน่ห์เมืองเหนือ ลายมือกากบาท X ตรงกลางฝ่ามือ ราคะตัณหากามอารมณ์ วิชาม้าเสพนาง ได้แฟนหล่อแฟนสวย มานับต่อนักแล้ว ใครมีของดีครูบา จะได้แฟนสวยแฟนหล่อมานับต่อนัก ใครเห็นใครจะรักใครเห็นใครก็หลง วิชานี้ไม่ใช่วิชาธรรมดา เป็นวิชาของครูบาชาวเหนือ ที่สืบทอดกันมายาวนาน ใครได้ของดีครูบาไป จะโชคดี โชคดีขนาดไหนท่านก็คิดกันเอาเองแล้วกันครับ ได้แฟนอย่างหล่อ ได้แฟนอย่างสวย สวยแบบไหนก็คงเป็นแบบซุปเปอร์สตาร์ สวยอย่างดารา แบบไหนล่ะครับท่านก็จินตนาการภาพเอาแล้วกัน นะครับ เขาเชื่อกันว่า ใครได้วิชานี้ไปหรือว่าได้วัตถุมงคล วิชาม้าเสพนาง จริงๆมีหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับครูบาทางด้านเหนือชาวเหนือนั่นเองทางด้านเมืองเหนือ เป็นมนต์เสน่ห์บางอย่าง ที่สืบทอดกันมานมนาน มันเป็นวิชาทางด้านเรื่องกามราคะ เขาเรียกว่าราคะตัณหากามารมณ์เกี่ยวข้องกับวิชานี้ แต่แน่นอน วิชานี้มีคำสาปของครูบาอาจารย์ คำสาปแช่งนั่นเอง ถ้าใครได้เป็นภรรยาแล้ว ใครได้เอาไปเป็นสามีแล้วแล้วไปทิ้งเขา คนนั้นจะโดนลงโทษ แน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างมีด้านบวกและด้านลบ แต่ถ้า ท่านได้วิชานี้หรือว่าได้วัตถุมงคลหรือผ้ายันต์ จากครูบาทางด้านเมืองเหนือ ก็น่าจะมีแต่ทางด้านบวกนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับครูบา ว่าครูบาจะเมตตาระดับไหนนะครับถ้าท่านเอาไปทำเรื่องไม่ดีแน่นอนครับ จะเกิดโทษกับท่านแน่นอน เกิดโทษกับท่านอย่างเช่นอาจจะไม่มีสามีต่อไป จะไม่ได้ภรรยาต่อไปก็ต้องระวังนะครับ ท่านเอาของครูบาไปแล้วของดีเมืองเหนือไปแล้วท่านก็ต้องระแวดระวังไม่ใช่เอาไปใช้ซีซัวนะครับเอาเข้ามาแล้วก็ไม่รักเขาเอาเข้ามาทิ้งทิ้งขว้างๆโอ้โหตอนรักโอ้โหเอาเข้ามาแบบหล่อมากๆสวยมากๆเอามาเป็นแฟน เอามาทำสามีภรรยา เอามาได้แล้วกลับทิ้งเขาขว้างๆวิชานี้มักได้แฟนหล่อแฟนสวย เรามาฟังเรื่องเล่ากันครับ ท่านพระครูบามงคลพิบูล ครูบาบุดาหรือ ตุ๊เจ้าดา ของชาวบ้าน องค์นี้ท่านเก็บตัวเงียบ อยู่วัดบ้านนอก แต่เมื่อพลิกดูประวัติ ปฏิทา อภิธิหาร แล้วน่าตกใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะสืบต้น บุญองค์จริงจากครูบาศรีวิชัย หรือหลวงปู่ท่านเรียกว่า ครูบาพ่อ รวมสร้างวัดที่ลำพูนหลายวัด ครูบาพ่อศรีวิชัย แนะแนวทางปฏิบัติให้ข้ามพ้นวัฏฏะสงขาร โทษครับวัฏฏะสงสาร พอครูบา พ่อมรณะไป ครูบา หลวงปู่ครูบาบุดาอายุได้24ปีท่านก็ได้ศึกมาเรียนวิชาทางด้านไสยศาสตร์ ที่อยากรู้ยิ่ง ถ้าครองเพศเป็นพระ อยู่ไม่สามารถเรียนได้ จนท่านกำลาบ เสือป้นเสือสมิง ถ้าจะนับบายสีเครื่องบูชาขันครู หลวงปู่ครูบาท่านบอกว่า ให้หลังช้างสองเชือก ก็ไม่พอใส่ เมื่อสมัยหนุ่มๆเสกลำไยให้ออกลูก หน้าแล้งก็ทำมาแล้ว เสกลำไยคิดดูนะครับ ท่านเสกลำไย ดูดวงดาวแล้วรู้ว่า จะมีเรื่องที่บ้านไหน จะมีคนตายที่ไหนกี่คนบอกได้ ตบพื้นกระดาน เรียกคนให้ มาหาก็ทำมาแล้ว หลวงปู่ครูบาได้เป็นหมอยาประจำบ้าน เป็นกำนันขนาดว่าเสือป้นต้องมาขออนุญาตก่อน โอ้โหไม่ธรรมดานะครับครูบาสุดยอดจริงๆต่อมาหลวงปู่ครูบา เบื่อทางโลกแล้วจึงออกบวชอีกครั้งตามคำสั่งของครูบาศรีวิชัย ครูบาพ่อ ที่ว่าบวชครั้งที่สองก็จบแล้ว ด้วยวิชาที่หลวงปู่ครูบามีมาก ชาวบ้านต้องมากราบพึ่งบารมี สมเด็จพระพุทธจารย์ วัดสามพยา ให้หลวงพ่อ หลวงปู่ครูบาเรียนสมุนไพรเป็นพระหมอ พอได้ที่วัดสามพยา ครูมีความรู้น้อยกว่าท่าน ต้องกระซิบครูบาบอก บ่อยๆ หลวงปู่ครูบาพูดเล่นๆว่า คือไผมาสอนไผกันหา หลวงปู่ครูบาท่านยัง ไปเรียนกับครูบาวัง ที่จังหวัดตากมาหลายปี นอกจากนี้ ท่านมีความสนิทสนม กับครูบาผู้เป็นพระอรหันต์ในลำพูนอีก วิชาของครูบา สุดยอดจริงๆครับบอกได้เลย วิชาม้า เสพนาง ท่านคงอยากรู้นะแล้วบางคนก็คงฟังแล้วอยากได้เลย อยากได้มากๆนะครับลองหามาดูนะครับของครูบาทางเหนือ นะครับม้าเสพนาง จะเป็นพยัญหรือว่าเป็นพระผงก็สุดยอด ผลทางด้านเสน่ห์รุนแรงมาก ผู้ชายไปเที่ยวหาสาว หากได้ติดตัว ไป ด้วยต้องได้สาวมา ม้าเสพนางเป็นอีกหนึ่งวิชาสุดยอดทางด้านเสน่ห์ โดยมีม้าเสพนางวัวเสพนาง ยังมีอีกหลายอย่างแต่หมอซันไม่ขอพูดข้ามไปนะครับ ยันเสพนางจึงเป็นยันทางด้านเรื่อง ราคะตัณหากามารมณ์รุนแรงมากๆถ้าท่านเคยมีนะครับ บอกไว้เลยไม่ใช่เรื่องธรรมดา นะครับมันจะเป็นยังไงมันจะมีภาพรูปเสพนางขึ้นมาในจิตของท่าน นะครับมันจะเกิดความเขาเรียกว่ากระหายกระเฮี้ยนนะครับมันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะสำหรับคนบุตุชนคนธรรมดานะครับมันมีความรักเขาเรียกว่ารักโลภโกรธหลงเอาง่ายๆนะครับรักโลภโกรธหลงเกิดขึ้น แต่ว่ามันมีกฎนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎ ผู้ที่ จะได้ ใช้ต้องมีศีลธรรม ต้องเป็นคนทางที่ดีนะครับไม่ใช่เป็นคนที่แบบ เป็นคนไม่ดีเอาง่ายๆเป็นคนที่รักแล้วเบื่อง่ายนะครับเอาเข้ามาอย่างสวยแล้วไม่สวยเอาไปทิ้งเข้าไปนี่แล้วไม่เลี้ยงดูเขานี่นะ รับรองไม่เกิดผลกับตัวท่านนะครับ แต่หมอซันบอกคาถาไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีคนพิมพ์มาถามหมอซันอีกคาถาบอกด้วย นะครับบอกคาถาด้วยนะครับ จะท่องช้าๆนะ โอมกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา กามราคะ ตัณหามโน ลัมมาปิยา สวาหุม สาวรักสาวหลงชายรักชายหลง ขอให้เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้า อันนี้เป็นความเชื่อ เป็นวิชาอย่างหนึ่งของม้าเสพ นาง พยัญของครูบาม้าเสพนาง เป็นในพื้นที่แรงมากๆตกอยู่ในมือหนุ่มคนใด เป็นได้ควงสาวสวยที่สุดในอำเภอ ใครได้ไปรับรองสุดยอด เขาบอกว่า มันเป็นรุ่นที่แบบใครได้ไปนี่นะเขาเรียกว่าบุญวาสนาเขาเรียกว่าถูกเลือกไปด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆท่านจะได้นะครับผมมันต้องถูกเลือกแปลว่าท่านฟังคลิปหมอซันแปลว่าท่านก็เป็นคนที่มีบุญเกี่ยวกับทางด้านเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับถ้าท่านไปหาได้แปลว่าท่านก็ถูกเลือก นะครับของสิ่งต่างๆเป็นของที่มีเจ้าของแล้ว ไม่ใช่อยู่ดีๆไม่ใช่เจ้าของเราเราก็ไม่ได้ไปครับ ท่านจะไปหาให้ตายถึงแม้ท่านจะมีเงินมากแค่ไหน ก็หาไม่ได้ ตำนานมนต์เสน่ห์เมืองเหนือ เป็นที่สุดที่ต้องยกให้วิชาม้าเสพนาง ที่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าสร้างไว้ขลังนัก ครูบาบูดา ท่านเป็นศิษย์ของครูบาวัง วัดบ้านเด่น ม้าเสพนาง เป็นต้นตำรับที่สำหรับผู้ชายจะไปเที่ยวหาสาวโดยเฉพาะ หากพบติดตัวไป ด้วยแล้วจะพบรัก เป็นผลทางเสน่ห์อย่างรุนแรงมากๆผู้ชายจะไปเที่ยวหาสาวเนี่ย พบติดตัวไว้รับรองได้พบรัก ใครตามหาเครื่องรางนี้อยู่นะ เรื่องคู่รักเรื่องจีบสาวถามว่าผู้หญิงใช้ได้ไหม ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าด้วยยันอักขระเขาว่าม้าเสพนาง นะครับระวังจะไปได้ผู้หญิงมาเป็นแฟนนะครับ ต้องกำลังใช้วิจารณญาณ นะครับ ไม่ควร นะ ไม่ควรก็ต้องระวังให้ดีนะครับผมบางทีท่านเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับถ้าฟังคลิปหมอซันนี้เป็นผู้หญิงนะครับผมมีม้าเสพนางอาจจะได้แฟนเป็นผู้หญิงด้วยกัน นะครับผมก็ดึงดูดท่านจะเห็นแบบในลักษณะที่ สาวเห็นแล้วแบบสาวหลงไหลในตัวท่านนะครับผมผู้หญิงด้วยกันนี่แหละแต่ผู้หญิงหลงไหลไงพอมีพยันม้าเสพนางปุ๊บนะครับมีพระผงม้าเสพนางนะครับของครูบาทางเหนือนะต้องย้ำนะครับของครูบาทางเหนือนะครับพอได้มาปุ๊บสาวหลงไหลทำไมผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยเนี่ย ทำไมดูน่ารักจังเลยเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านถ้าท่านเป็นคนที่ แบบ ผู้หญิงก็ผู้หญิงละ นะครับหมอซันขอหัวเราะนิดนึง นะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้จะต้องคิดได้ดี นะครับผ้ายันรุ่นนี้พิเศษที่ครูบาท่านได้ปรุงสีผึ้งนะครับน้ำตาแม่ไม้เจิมลงไป ท่านคิดดูนะน้ำตาแม่ไม้นะ หายากที่ไหนอะนะครับหายากไหมล่ะ ต้องเป็นแม่ไม้ด้วยนะครับเอาน้ำตาแม่ไม้เนี่ยนะครับมาเจิมเปิดเนตร นะครับประทับทองเจิมชัย นะครับ ให้สำเร็จผลเขาเรียกว่าได้เกิดผลเร็วไว นะครับตะกรุดม้าเสพนาง ไม่ธรรมดาจริงๆวิธีใช้นะครับก่อนที่จะไปหาผู้หญิง นะครับหรือว่า ต้องใช้คำนี้นะถ้าเป็นผู้หญิงก็เจอผู้หญิงเหมือนกันนะถ้าม้าเสพนางนะครับผมก่อนที่จะไปหาผู้หญิงนะครับถ้าเป็นหญิงไปหาผู้หญิง นะครับให้ยกมือขึ้นมาไหว้แล้วระลึกถึงครูบาวัง นะครับ เจ้าตำรับม้าเสพนางก็คือครูบาศรีวิชัยนั่นเองนะครับผม นะครับม้าเสพนาง และบรมครูพ่อ ดั้งเดิมของเจ้าของวิชาครูบาบุดา ตอนนี้ ลูกจะไปหาสาวชื่อ จุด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  ลูกจะไปหาหนุ่มชื่อ จุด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  นะครับถ้าหนุ่มคนนั้นมีจิตใจเป็นหญิงนะครับอ่อนโยนก็เรียกมาเลยนะครับ <laughs> นะครับเรียกมาเลยหนุ่มจิตใจเป็นสาวนะครับจุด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 เรียกชื่อเข้ามานะครับขอสาวแอนจี้นะครับ สาวอ้ำ <laughs> นะครับขอให้นาง เปรียบเสมือนผู้หญิงในยันนี้ของครูนะ ขอให้ลูกตั้งจิต เหมือนม้าตัวนี้นะครับต้องคึกขนองนิดนึงนะท่านต้องทำเป็น นะครับเราต้องเขย่าขานิดนึงนะครับกระทืบเท้านิดนึงนะครับผมไม่ใช่ท่าน ไม่มีเคล็ดลับเลยนะท่านไม่เข้าใจเรื่องอย่างนี้นะต้องเข้าใจนะ ต้องเข้าใจนะ นะครับพวกวิชาต่างๆท่านต้องมีวิชาต้องมีเคล็ดนะครับ อธิษฐานจิตให้เป็น นะครับอธิษฐานจิตตามนี้เลยเอาไหม นะครับ ก่อนที่จะไปหาผู้หญิงนะครับผมพนมมือขึ้นระลึกถึงครูบาวัง นะครับครูบาศรีวิชัยครูบาต่างๆนะครับผมครูบาบุดานะครับและอธิษฐานจิตลูกจะไปหา สาวชื่อจุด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  หนุ่มชื่อจุดจุดจุด แต่ว่าหนุ่มตัวนั้นต้องเป็นหญิงด้วยนะ ครับขอให้นางเปรียบเหมือนผู้หญิง ในยัน ขอของครูบาอาจารย์นะครับ ขอให้ ต้องพูดให้ครบต้องพูดให้ครบนะครับเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะเอาใหม่นะท่านใดนะขอก็มาด้วยนะเดี๋ยวท่านท่องไม่ถูกไงนะครับผมยกพนมมือขึ้นนะครับผมขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับผมคิดถึงครูบาศรีวิชัยครูบาอาจารย์นะครับครูบาพ่อนะครับแล้วก็ ขอปู่ครูดั้งเดิมเจ้าของวิชาเสร็จปุ๊บก็ครูบาบูดาตอนนี้ลูกจะไปหาสาวชื่อจุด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 นะครับหนุ่มชื่อจุดจุดจุดขอให้นางเปรียบเหมือนผ้ายันในผู้หญิงนี้ ของครู แล้วก็ขอให้ ลูกตั้งจิต ลูกตั้งใจเหมือนม้าให้ลูกเป็นม้า ที่กำลังจะเสพนางนะ และให้นางเมตตานะ และขอให้เป็นตามที่ต้องการ หากลูกสมหวังลูกจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ นะครับแล้วกระทืบเท้าเหมือนม้าด้วยนะฮีนะครับต้องมีเคล็ดวิชานิดนึงนะครับแล้วก็คิดถึงครูบาอาจารย์เป็นดีที่สุดนะครับท่านต้องกราบไหว้ครูบาอาจารย์เคารพเป็นที่สุดนะครับผมโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นมีความสุขนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดนะครับ